สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงไพ่ Ten of Swords ไพ่10ดาบ ไพ่10ดาบนี้นะคะ เป็นรูปชายผู้หนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ริมบึง อันอ้างว้างโดดเดี่ยว เขาถูกดาบ10เล่มทิ่มแทงหลังอยู่ และดูเหมือนว่าจะสิ้นชีวิตไปเสียแล้วตรงริมทะเลสาบนั้น มันเป็นเวลารุ่งอรุณที่กำลังเริ่มต้นที่เหนือเส้นขอบฟ้า ไพ่ใบนี้หมายถึงจุดจบของอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน โดยอาจจะเป็นจุดจบของความสัมพันธ์อันใดอันหนึ่งหรือสถานการณ์ใดๆ หรืออาจหมายถึงการมองหรือประเมินสถานการณ์อย่างผิดก็ได้ อย่างไรก็ตาม มันมีความจริงแฝงอยู่ ซึ่งก็ได้ทำให้เกิดความตายอันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่รุ่งอรุณกำลังเริ่มต้นนั้น เป็นคำมั่นสัญญาของการเกิดใหม่ ไพ่ใบนี้ดูน่ากลัวและเศร้าหมอง กลับมีความหมายในทางบวกได้คือ การลบล้าง หรือทำลายอะไรบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิต ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ